หลายคนสงสัยว่า กรองเครื่อง ดี แม็ก นั้นมีกันกี่รุ่น วันนี้เราก็เลยมา แนะนำ ว่ากรองเครื่องทั้งหมดของ ดี แม็ก นั้นโดยหลักๆแล้วมีทั้งหมดด้วยกันสี่รุ่น เดี๋ยวมีรุ่นไหนบ้างเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกที่เป็น ดี แม็ก โฉมแรกเนาะที่มันยังเป็นเครื่องที่ยังไม่ใช่ Common Rail นะครับ ถ้ากรองเครื่อง เป็นตัวแรกเนี่ยจะเป็นเครื่อง Direct เครื่อง สองพันห้า สองพันห้า เทอร์โบนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกรองเครื่องลูกเล็กนะครับ รูก็จะเล็กด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ ต่อไปคือเป็นรุ่นที่สองก็คือเครื่องตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะครับ ตัวที่สองเป็นเครื่อง Common Rail หน้าตาของเขาก็จะ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นลูกยาวๆนะครับ รูจะใหญ่ นะฮะ ตัวนี้คือเครื่อง Common Rail ละ ยู หนึ่ง ถึง ยู สาม นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ จะเป็นกรองเครื่องลูก รูใหญ่และลูกยาวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นที่สี่เป็นโฉม All New นะครับ ตัวนี้ที่ว่าหน้ามันจะเปลี่ยนมาเป็นแบบหัวกระสุนแล้ว แล้วเนาะนะครับ นี่ประมาณนี้ ยู สี่ ก็คือนี่ ลูกมันจะสั้นลงนะครับ แต่รูก็ยังใหญ่อยู่เหมือนเดิม นะฮะ แบบนี้ ปึ๊บ มาเดี๋ยวให้ดูครับ ต่อไปรุ่นสุดท้ายรุ่นโฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือเครื่อง สามพัน นะครับ มันจะเป็นกองกระดาษแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ หลักๆเลยมันก็จะมีอยู่ สี่รุ่น ก็คือเป็น ดี แม็ก Direct ดี แม็ก Common Rail ตัวแรก แล้วก็ ดี แม็ก อ่า ตัว ยู สี่ ก็คือเป็นตัว All New ที่เปลี่ยน เปลี่ยนหน้ามา มาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ก็ใช้เป็นกองกระดาษ ถ้าใครจะไปซื้อก็ ถ้าไม่รู้จริงๆก็ไปที่ร้านก็แนะนำเปิดฝากระโปรง แล้วก็เดี๋ยวทางร้านก็ได้จะมาดูให้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูเองก็ ดูตามอย่างที่ผมบอกเนาะ รับรอง ดูจบรู้ทันทีครับผม ทิ้งท้ายให้อีกหน่อยนึงนะครับ เรามาถ่ายรวมกันให้เลยว่า ความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ อย่างที่ผมบอก อันนี้คือตัวที่สองครับ อันนี้คือตัวที่สามครับ อันนี้คือตัวที่สี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ กระดาษ นี่นะครับ ความแตกต่างของเขา มีทั้งหมดสี่แบบ นะครับ หรือไม่ก็ดูเบอร์ไปก็ได้ครับ ถ้าใครจะหาซื้อก็ แบบนี้เลยครับ ตามเบอร์อย่างที่ผมบอก รับรอง อ่า ซื้อได้ถูกต้องแน่นอนครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ทำสาระความรู้ดีๆในการเลือกซื้ออะไรนะครับผม